อิโอเนี่ยม อาโบเรียม หรือกุหลาบหินสีดำ หรือกุหลาบดำ ออกอาการอย่างนี้ ใบตก อย่าเพิ่งถอนทิ้งนะคะ เพื่อนๆคะ เป็นอาการที่เขาต้องการน้ำ ขาดน้ำ ใบตก ไม่แข็ง ใบไม่แข็ง เดี๋ยวพอเราให้น้ำเขา เขาก็จะสดชื่นเบิกบานขึ้นมา ใบก็จะแข็งชูตั้ง ตอนเลี้ยงใหม่ๆ Lunee ยังไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ แต่พอให้น้ำเขา เขาก็จะสดชื่นขึ้นมา เป็นกุหลาบหินอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เลี้ยงง่ายนะคะ เพื่อนๆคะ เลี้ยงง่ายมากๆ แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาแตกกอแตกทรงพุ่มเร็วมาก สีจะเข้มหรืออ่อน อยู่ที่แสงแดดที่เขาได้รับนะคะ แล้วก็กิ่งที่ออกใหม่แตกกิ่งใหม่ก็จะสีเข้มที่เห็นเนี่ยค่ะ สีจะเข้ม พอนานเข้าก็จะเริ่มจางแบบนี้ค่ะ แต่แต่ว่าถ้าได้รับแดดจัดๆก็ออกดำเลยนะคะ สีเข้มเลย นี่ยังออกน้ำตาลดำอยู่ หลังจากที่รดน้ำเขานะคะ เพื่อนๆคะ กุหลาบหินสายพันธุ์นี้ ถ้าขาดน้ำก็จะใบตก พอให้น้ำก็จะสดชื่น ดีดใบขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะช่วงหน้าร้อนแดดจัดก็รดน้ำทุกวัน ช่วงเช้าๆหรือช่วงค่ำๆ ถ้ารดน้ำในช่วงที่แดดจัด ดินมีความร้อน พอเจอน้ำก็จะมีส่งผลต่อต้นไม้นะคะ รดน้ำเช้าๆช่วงหกโมงเช้าหรือว่าช่วงเย็นหกโมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่ Lunee สังเกตนะคะแบ่งปันประสบการณ์กัน บางทีเลี้ยงไปนานๆก็จะเห็นกิ่งก้านทรงก้านกิ่งสูง ต้องให้ปุ๋ยบำรุง ให้เป็นปุ๋ยคอกเขาก็ดี เขาก็ชอบนะคะ ให้ปุ๋ยบำรุงเขาก็จะแตกกิ่งออกมาก็จะเป็นทรงพุ่มใหญ่ ใบสวย แทบไม่เห็น แทบไม่เห็นลำต้นเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ถ้าเขา ถ้าเราบำรุงเขาดีๆ เขาแตก แตกกิ่งเยอะ ก็จะเหมือนดอกกุหลาบที่เป็นทรงพุ่มที่เป็น ที่เป็นพุ่มใหญ่ๆ สวยงาม แต่ว่าถ้าเขาไม่ อาหารปุ๋ยให้เขาไม่เพียงพอก็จะ เห็นก้านเยอะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบแบบนั้นก็ปล่อยตามธรรมชาติ แต่ว่าถ้าอยากให้เขาเป็น ดอกกุหลาบเป็นกระจุกกระจุกเป็นทรงพุ่มใหญ่ๆ ให้ปุ๋ยบำรุงเขาค่ะ พอเขาแตกกิ่งก้านสาขา ออกมาเยอะๆก็งามแบบนี้ค่ะ นี่เพิ่งเลี้ยงมาไม่ไม่กี่เดือนเองนะคะ ตอนได้มา ได้มาแค่ต้นเดียว หลังจากนั้นก็บำรุง ให้ปุ๋ยบำรุง ให้เป็นปุ๋ยคอกเขาก็ชอบนะคะ ไม้ประเภทโชว์ใบ ให้ปุ๋ยคอกนี่อย่างชอบเลย แล้วก็รดด้วยน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวไม่เคยได้ทิ้งนะคะ เพื่อนๆคะ เอามารดน้ำต้นไม้ ต้นไม้งามจริงค่ะ แตก แตกกิ่งเยอะเลยนะคะ แตกออกมาจากลำต้นเขา บางครั้งก็แตกออกมาจากซอก ซอกกีบ ซอกใบของเขา กุหลาบดำเป็น กุหลาบหินอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่เลี้ยงง่ายโตเร็ว แตกกิ่งก้านสาขา เร็ว ปลูกได้ทั้งลงดินเลย หรือว่าปลูกในกระถาง เพื่อโชว์ ทรงต้นของเขานี่ปลูกลงดินเลยนะคะ ส่วน ดอกจะดอกเล็กดอกใหญ่ก็อยู่ที่เราบำรุงค่ะ บำรุงได้ปุ๋ยถึงก็ ดอกโต เป็นใบของเขานะคะ แต่ว่าลักษณะที่เขาส่งใบออกมาก็จะเหมือนกุหลาบเลยเป็นกุหลาบหินสายพันธุ์หนึ่ง ที่นิยมปลูกประดับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาชมความงามของกุหลาบดำ เวลาเขาขาดน้ำก็ใบตก ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี